ทุกคนคะ การที่เราจะเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งเนี่ย มันจะมีอยู่ สาม ปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่ง เฮ้ย ทำเลได้ไหม สอง เฮ้ย แบรนด์ได้ไหม สาม อะอาหารประเภทนั้นคนนิยมกินไหมนะคะ หลายๆคนคิดไปคิดมาคิดจนคิดไม่ออก รู้ไหมคะว่า ถ้าบอสเป็นคนหนึ่งอยากจะส่งต่อให้ทุกคนว่าตัวเองเนี่ยนะคะทำผัดไทยหอยทอด ชื่อว่าร้านเลียจาน ทำเมนูนี้มานะคะ เพียงระยะเวลาแค่ไม่ถึง สอง ปีนะคะ หก เดือนกว่าๆที่เริ่มกระโดดเข้ามาทำสามารถพลิกชีวิตจากน้ำ สิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศแล้วนะคะ อยากจะเป็นคนหนึ่งที่มาแบ่งปันอาชีพให้กับทุกคนที่ยังเคว้งอยู่ยังไปหน้ามาหลังไม่ถูก มาทำร้านอาหารซะ รู้ไหมคะว่าอาหารเป็นธุรกิจที่ขายดีที่สุด ซึ่งหลายๆคนมองข้ามนะคะ และกำไรเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยต่อจานนะคะ ใครที่มองหาอาชีพในเรื่องของการเปิดร้านผัดไทยและหอยทอด ทักบอสฝนมาได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่าแฟรนไชส์ สามหมื่นเก้าพัน ไม่ได้ขายค่ะ ให้ฟรีเอาไปใช้เลยนะคะ ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยมีรายได้โดยจากการขายผัดไทย ซึ่งมันเป็นผัดไทยประจำชาติเราอยู่แล้ว และก็ขายดีด้วยนะคะ ใครสนใจทักบอสมาได้ที่ผัดไทยหอยทอดเลียจาน